จอมมารใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สี่ร้อยสิบเก้า
นี่มันเรื่องอะไรกัน ตัวข้าไม่ได้คาดคิดเลยว่าสำนักหยุนจะเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรกำจัดมาร ศาลาจินติงซานได้ไปเยี่ยมชมที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของสำนักลั่วมาก่อนหน้านี้ ศาลาจินติงซานในตอนนั้นได้ตัดสินใจไม่ยึดติดกับความแค้นในอดีต และปล่อยให้สำนักหยุนอยู่อย่างปลอดภัยแล้วนี่นา และพวกสำนักหยุนมาทำอะไรที่นี่อีก การที่พวกเขาแสดงตัวหลังจากเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่แบบนี้ มันเป็นเรื่องบังเอิญมากเกินไปแล้ว เรื่องทั้งหมดนี้มันเริ่มน่าสงสัยขึ้นไปทุกที
ว่าหูเต้าจงทำตามคำสั่งของท่านบรรพบุรุษซะ พวกเรามาก็เพื่อจะพาเจ้ากลับไปกับพวกเรา กรุณาให้ความร่วมมือด้วย
ท่านบรรพบุรุษได้เลิกยุ่งเรื่องทางโลกไปตั้งนานแล้วเหตุใดกันทำไมเขาถึงต้องออกคำสั่งเช่นนี้ด้วย
เลิกตั้งคำถาม เจ้าก็แค่ต้องตามทำคำสั่งเท่านั้น ฮะ นั่นมัน ฮึบย่าย่า การยิงธนูแบบนี้ ว่าหูจริงอย่างนั้นหรือ ช่างเป็นลูกศรพลังงานที่เกรี้ยวกราดมากยิ่งนัก
เพื่อเห็นแก่ที่พวกเราเคยเป็นคนในสำนักเดียวกัน ข้าขอแนะนำให้พวกเจ้ารีบหนีไปจากที่นี่ซะ ถ้าพวกเจ้ายังอยู่ที่นี่ต่อไป พวกเจ้าจะไม่มีทางได้ออกไปอีกแบบมีชีวิตแน่ๆ
<laughs> พวกเราทั้งหมดต่างก็มาถึงที่นี่กันแล้ว ใจพวกเรากลับไปง่ายๆได้อย่างไรกัน
ผู้อาวุโสทั้งสิบแห่งสำนักหยุน นี่นี่พวกเจ้า ในตอนนี้ข้าไม่ได้เป็นหนึ่งในผู้อาวุโสแห่งสำนักหยุนอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีใครคนอื่นรับตำแหน่งสืบต่อ เอาเถอะ ข้าไม่มีอะไรจะต้องโกรธพวกเขา รีบออกไปจากที่นี่ซะ ถ้าหากพวกเจ้ายังไม่ไป อย่าได้ถือโทษว่าข้าไร้ปราณี
พวกเราจะไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ๆ เว้นแต่ว่าปรมาจารย์แห่งศาลาจินติงซานจะยินดีมอบมากระดานของท่านบรรพบุรุษให้กับพวกเรา สิ่งที่ท่านบรรพบุรุษเก็บเอาไว้ในหมากกระดานนั่น มันคือสมบัติของสำนักทั้งสามของพวกเรา และพวกเราจะยอมมอบมันให้กับศาลาจินติงซานได้อย่างไรกัน มานี่ ท่านอาจารย์
อ๋อ จางเฟยฟาน ข้าจำได้ในตอนที่ข้ามาเยือนศาลาจินติงซานแห่งนี้เป็นครั้งแรก ในตอนนั้นจางเฟยฟานก็เป็นคนที่มากับข้าด้วย ในตอนนั้นข้าเองก็ไม่ได้คาดคิดว่าข้าจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่ศาลาจินติงซานแห่งนี้ต่อ ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากไล่จางเฟยฟานกลับไป ที่ข้าทำเช่นนั้นก็เพราะว่าอยากช่วยชีวิตเขาไปด้วย นับตั้งแต่วันนั้นเวลามันก็ได้ผ่านพ้นมานานแล้ว เมื่อเวลาเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนตามไปด้วยเช่นกัน
นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าจะพูดกับท่านในฐานะที่ท่านเป็นอาจารย์ ได้โปรดกลับตัวกลับใจซะเถอะก่อนที่มันจะสายไป
นี่คือท่าทีของเจ้าเมื่อพูดคุยกับอาจารย์ของเจ้าอย่างนั้นหรือ
ถ้าหากท่านกลับตัวกลับใจข้าก็จะยังนับถือท่านในฐานะอาจารย์
ใส่หัวไปซะ
ว่าหูเต้าเจ้านั้นเป็นถึงผู้อาวุโสที่มีอายุมากถึงขนาดนี้แล้ว ข้ารู้สึกละอายใจแทนเจ้าจริงๆที่เห็นเจ้าทำร้ายคนรุ่นหลังเช่นนี้ซะได้
ดูเหมือนสาเหตุที่พวกเจ้ามาที่แห่งนี้ก็เพื่อจะมาหาเรื่องข้าอย่างนั้นสินะ
ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่คิดที่จะกลับตัวกลับใจอีกแล้วใช่ไหม ไอ้เจ้าพวกนี้ ผู้อาวุโสทั้งสิบของสำนักหยุนอย่างนั้นสินะ พวกเจ้ากล้าดีอย่างไรกัน นั่นมัน เลิงลั่วอย่างนั้นเหรอ ย้อนกลับไปในตอนที่ชาวศาลาจินถิงซานเดินทางไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ผู้อาวุโสทุกคนต่างก็เห็นการมีอยู่ของเหลืองลั่วมาก่อนแล้ว ครั้งหนึ่งในอดีตเหลืองลั่วเคยอยู่บนจุดสูงสุดของบัญชีดำเมื่อสามร้อยปีก่อน นอกจากนี้ก็ยังเป็นยอดฝีมือผู้ที่มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบที่หาตัวจับได้ยากอีกด้วย นี่ถือว่าเป็นเรื่องของพวกเราสำนักจุนข้าอยากจะขอร้องอ้อนวอนให้ผู้อาวุโสปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปด้วยเถิด
ไร้สาระ
หัวหูเต้านั้นเป็นผู้อาวุโสของศาลาจินติงซาน แล้วเขาไปเกี่ยวข้องอะไรกับสำนักหยุนของพวกเจ้า ถ้าพวกเจ้าไม่อยากตายแล้วก็พวกเจ้าทุกคนก็รีบไสหัวไปซะ เขาเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเคล็ดวิชาเต๋าพรางตัว พวกเราทุกคนไม่ควรจะประมาท ข้านั้นได้ยินมาว่าท่านได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีในจุดตันเถียนของตัวเองเพื่อที่จะต่อสู้กับศิษย์ยอดขุนทรงมาแล้ว ในตอนนี้พลังวรยุทธ์ของท่านก็ยังไม่ได้รับการฟื้นฟูกลับมาอย่างสมบูรณ์ ครั้งหนึ่งหน้าท่านเคยเป็นถึงผู้นำของเหล่าอัศวินดำฟานซุยเหวิน ท่านลองมองตัวเองดูให้ดีซะสิ ในตอนนี้ศาลาจินถิงซานไม่มีอะไรดีอีกแล้วทำไมท่านจะต้องเป็นคอยรับใช้พวกเขาด้วย ช่างน่าขันซะจริงๆเฮ้อ เรื่องของข้าที่เกิดขึ้นในอดีตมีน้อยคนนักที่จะสามารถรู้ได้ ไอ้เจ้าวานเหวินเซียวนี่มันรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรกัน คำพูดของเจ้า รนหาที่ตายจริงๆ เอ๊ะเอ๊ะรวดเร็วมาก ร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบ อ้าอ้วอ้าอ้า ไอ้ยอดูเหมือนว่าทุกคนจะประเมินพลังของศาลาจินถิงซานต่ำเกินไปสินะ พลังนั่นคือพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบ ในเมื่อผู้โซฟานลีเทียนได้ถูกจัดการไปแล้วนั่นจะต้องเป็นพลังของเหลืองลั่วแน่ๆเฮ้อ มีฝีมือกันแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกอ่อนหัดเอ้ย ท่านเหลิงลั่ว มีเพียงท่านคนเดียวเท่านั้นสินะที่คอยปกป้องศาลาจินถิงซานอยู่ เมื่อสามร้อยปีก่อนท่านได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเกินกว่าจะจินตนาการได้เพื่อฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่ง ทำไมท่านในตอนนี้ต้องพยายามทำหน้าที่เป็นเทพผู้พิทักษ์ของศาลาจินถิงซานด้วยกันเล่า ทำไมท่านถึงไม่ลองคิดด้วยดี เมื่อศาลาจินถิงซานได้ถูกทำลายไป ท่านที่ให้ความร่วมมือกับพวกเราก็จะถูกยอมรับและจะถูกคนทั่วทั้งยุทธภพยกย่องให้กลายเป็นผู้ร่วมมือที่แสนจะยิ่งใหญ่ ท่านน่ายังมีโอกาสจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งนะท่านเลิงลัว ไอ้เจ้าหมอนี่พูดมากจังสุภาษิตบอกไว้ว่าคนพูดมากมักจะอายุสั้น เอาล่ะมาดูกันสิว่าเหลืองลั่วได้ยินแบบนั้นเขาจะพูดอะไรต่อเอาแล้วคราวนี้เหลืองลั่วไม่ได้ตอบกลับตัวเขาเลือกที่จะหายตัวไปจากจุดที่ยืนอยู่ในทันที โอ้ยเป็นไปได้ไหมว่าเหลืองรั่วเขาหายจากอาการบาดเจ็บแล้ว เอ๊ะตั้งแต่เมื่อไรกัน
เอื้อ ร่างโลกุตรกายได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้มันปรากฏที่ด้านข้างของฟานซุยหวนเหลืองลวดได้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วก่อนที่จะใช้พลังฝ่ามือของตัวเอง ฟานซุยหวนรู้สึกขมวดคิ้วตัวเขาได้ป้องกันการโจมตีด้วยแขนทั้งสองข้าง เท่านั้นยังไม่พอคนอื่นๆทุกคนพวกเขาก็ถูกจู่โจมจนกระเด็นกลับไปด้วยเช่นกัน เงาแห่งความมืด เอาแล้วเอาแล้วไม่นานนักทั่วทั้งท้องฟ้าทั้งหมดก็ถูกปกคลุมไปด้วยเงาดำแห่งความมืดเงาดำพวกนั้นมันได้ล้อมรอบและพุ่งเข้าหาฟานเหวินเซียนที่กำลังสั่นกลัวและถอยหลังอย่างรวดเร็ว ตุ้มตุ้มตุ้มพลังฝ่ามือสีทองที่ถูกอัดแน่นมันเหมือนกับผีเสื้อที่ตกมาจากท้องฟ้าพลังที่ว่ามันได้ตกลงบนร่างกายของฟานเหวินเซียน ท่านผู้อาวุโส ท่านผู้อาวุโสท่านผู้อาวุโส ทุกทุกคนต่างก็จ้องมองด้วยความหวาดกลัวตกตะลึงเป็นอย่างมากเหลืองล้วนนั้นแข็งแกร่งเกินไป ยอดฝีมือผู้มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบแข็งแกร่งและน่ากลัวเกินกว่าที่จะสามารถต่อกรได้ หัวหูเต้าที่เห็นแบบนั้นเขาเองก็รู้สึกตื่นเต้นจนท่วมท้น แม้กระทั่งสาวกแห่งศาลาจินถิงซานพวกเขาเองก็ตื่นเต้นด้วยเช่นกัน
เฮือกล่องดวงใจข้า
นี่เจ้ามีดีแค่นี้เองอย่างนั้นหรือ ช่างอ่อนแอจริงๆ